เดี๋ยวจะตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามครับสำหรับ ท่านผู้อ่านท่านผู้ชมจากทางบ้าน ถามมาว่า ทำไมเกจความร้อนขึ้นสูงแอร์ถึงไม่เย็น ถ้าจะตอบให้สั้นๆก็ตอบได้แต่คนถามมาคงจะไม่เข้าใจ ก็เอาเป็นว่า จะตอบให้เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่เย็น ต้องเข้าใจหลักการของแอร์นิดหนึ่งครับว่า เป็นแอร์รถยนต์เป็นระบบปิดคือเติมยาเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการ สร้างแรงดันในระบบ ก็จะมีอะไรบ้างก็คือมีคอมเพรสเซอร์มี คอนเดนเซอร์มี dryer มีท่อ มี expansion valve มีคอยล์เย็นแล้วก็มีท่อต่างๆก็จะน้ำยาเนี่ยก็จะไหลเวียนตามระบบทีนี้ เมื่อพูดถึงแอร์รถยนต์ แอร์รถยนต์เนี่ยต้องการระบายอากาศ ให้เกิดความเย็น เหมือนกับเครื่องยนต์ นั้น กระบวนการที่ ทำให้แอร์เย็นได้ก็คือหนึ่ง คอมเพรสเซอร์ อัดแก๊ส ออกมา แล้วก็ผ่านคอนเดนเซอร์หน้ารถ เนี่ย ทำให้เกิดระบายความร้อน เมื่อคอนเดนเซอร์อัดแก๊สออกมาเนี่ยจะอยู่ในสถานะเป็นแก๊ส พอหลังจากนั้นแล้วเมื่อโดนระบายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยิ่งผ่าน dryer ไปตามระบบ เข้าเข้า expansion valve เข้าวาล์วตู้เข้าตู้แอร์แล้วก็ไหลย้อนกลับมาอีกเป็นระบบเป็นระบบการทำงานของเขา เนี่ย ที่แอร์เย็นก็คือ น้ำยาแอร์เนี่ย ระหว่างที่เคลื่อนตัวเนี่ยจะต้องได้รับการระบายความร้อน จากอากาศหรือพัดลม พัดลม เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว ไหลเข้าไปใน expansion valve ลดแรงดัน อันนั้นจะยังไม่พูดถึงพูดถึงว่าทำไมความร้อนขึ้นสูงและแอร์ไม่เย็น เพราะฉะนั้น เมื่อแอร์ท่านเย็นอ่ะหนึ่งต้องแก้ไข ระบบระบายความร้อนของรถยนต์ พัดลมอาจจะเสียหรืออาจจะหมุนช้าหรืออาจฟิวส์ขาด หรือ แผงแอร์ด้านหน้าสกปรก ทำให้อากาศหรือลมผ่านได้ยาก การระบายความร้อนหรือว่าการเปลี่ยนสถานะ ของน้ำยาเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้น จะทำให้แอร์ไม่เย็นก็เนื่องจากว่า น้ำยาเนี่ยหรือว่าแผงคอยล์ร้อนอ่ะ ไม่ได้รับการระบายความร้อนที่ดีพอเพราะฉะนั้น ทำให้แอร์ไม่มีความเย็นเลย จริงๆแล้วแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ ไม่ใช่เฉพาะว่าเครื่องร้อนแล้วแอร์ไม่เย็นเพราะฉะนั้นให้ท่านไปตรวจสอบดูว่าเกิดจากอะไรแอร์รถยนต์ก็มีระบบไฟฟ้ามีระบบน้ำยา มีระบบกลไกพวกท่อพวกชิ้นส่วนพวกนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องไปตรวจสอบว่าทำงานปกติไหม ก็ถ้าทุกอย่างทำงานปกติ และมั่นใจว่า ความร้อน เกจความร้อนขึ้นสูงและแอร์เย็นก็ต้องดูที่ แผงคอนเดนเซอร์ตันไหม หมายถึงมีสิ่งสกปรก มี ฝุ่นมีอะไรต่างๆนานามากมาย อันดับอันดับต่อไปที่ต้องตรวจก็คือพัดลม พัดลมทำงานไหม หนึ่งหนึ่ง step สอง step step ต่ำ step สูงทำงาน ท่านต้องไปดู เพราะรถยนต์แต่ละรุ่นต่อมาวงจรต่อไม่แทบจะคล้ายๆกันนั้น ต่อมาก็คือ รถบางคัน ระบายความร้อนด้วยสายพาน รถบางคันระบายความร้อนด้วย ด้วยระบบปั๊มปั๊มไฮดรอลิกก็คือ จะจะใช้ระบบไฮดรอลิกในการใส่ไว้ในแม่ปั๊มไฮดรอลิกทำให้ระบายความร้อนเพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูว่ารถยนต์ของท่านเป็นแบบไหน ระบายความร้อนด้วยพัดลมไฟฟ้าระบายความร้อนด้วยพัดลมกลไกคือสายพานระบายความร้อนด้วย ปั๊มฟรีปั๊ม หรือ ระบายความร้อนด้วย ประเภทไหนก็ต้องลองดู สาเหตุที่มันไม่เย็นก็คือการระบายความร้อนหน้าหม้อน้ำเนี่ย ไม่ดีพอทำให้แอร์ไม่เย็น ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับคำถามก็ติดต่อถามกันเข้ามาได้และกดไลค์กดแชร์ให้สมเกียรติด้วยอู่สมเกียรติจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ท่านชมต่อไปต่อเนื่องครับผม